สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ วันนี้พามาเลาะเบิงนะครับ แปลงข้าวโพดนะครับ น้ำขัง นะครับ สังเกตเบิงครับกำลังใกล้สิถอกแล้วนะครับ ข้าวโพดอายุ นับหยอดนะครับ45 วันนะครับ เห็นบ่ เตรียมออกดอกหัวนะครับเพราะเอิญเนาะ นะครับเฮาก็สิเตรียมใส่ปุ๋ยคือกัน แปลงนี้ครับเป็นในร่องยางนะครับ ประมาณ3 ไร่ครับ ประมาณนี้ละ น้ำขังครับบางหันนี่ฝนตกหึ่ม แบบแห้งเลยนะครับ นี่ก็ล่นคือกันวันสิผ่านประเดบอนะครับ แต่สิมาใส่ปุ๋ยครับมื้อนี้ ปุ๋ยที่ใส่ครับสีร่องเบิ่งครับว่าเป็น เอาเป็น15ครับเสมอ สูตรเสมอครับผสมกับยูเรียนะครับ ก็งามเน่ว่างามเน่ครับ มาลองกองแกง หญ้ากะ มีครับมีหลายอยู่ ถ่ายช่วงจังหวะเวลาก่อนนะครับ นอนกับพันลงครับตอนนี้ นะสีเสาร์อาทิตย์นี่นะครับสีดีซีด นะผมเห็นห้อยเริ่มให้ห้อยกินแล้วครับนี่ ลีกินตัวนะครับ นะขูดมันหยอดครับนี่ ดึงออกครับ จงมาเฮ็ดแนว ครับหายามาห้อยครับ นี่ก็ว่าที่ใส่อีมานะครับอีมาเมกตินนะครับ นี่ก็มีโอกาสที่พายุสีเขาอีกรอบนึงนะครับนี่ คันคือเบิ่งในข่าวเนาะครับเนาะ ประมาณช่วง28 29เห็นป่ะ มันสิออกเด้ ก็มีว่าครับมาอัปเดตให้เบิ่งครับ นี่ก็ แนมไปเลยครับแนมไปแนมมาครับ เห็นเมืองข้ามครับแบบนี้นะครับ โอ้พี่น้องเห็นบอลครับเดี๋ยวสิซูมเบิ่งเด้อ ปึ๊บ นะครับ นี่ แม่งข้ามครับโอ้มันอยู่ในต้นเสน่ห์ว่ะ ครับ ข้าวโพดตัวนี้เป็นรุ่น2ครับมันก็เลย บ่ปานใดครับหน้าฝนเนาะ ความเสี่ยงมันหลายครับ เป็นธรรมชาติครับ คันให้บอก ความเสี่ยงกันความเสี่ยงก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ สิ่งใดที่มนุษย์บ่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ มันก็เอิ้นว่าความเสี่ยงครับ แต่ถ้าเรากำหนดกฎเกณฑ์ได้ มันก็บ่เป็นหยังครับ เป็นเรื่องปกติไป แปลงนี้นะครับหยอด14สิงหาครับ ก็ว่าสิ เอาจัก105มื้อนี่แหละนะครับ105มื้อ เก็บครับ คิดว่าเด้ มันสิเป็นคือคิดบ่เท่านั้นล่ะ สภาพโดยรวมนี่บอกประมาณ 50% ครับผมว่าเด้ 50% นี่ก็รู้แห้งแล้วนะครับ ในค่าในค่าปุ๋ยพืช โอเคละรอบนี้ พอฮู้แล้วว่าเฮ็ดยามฝนนี่มันเฮ็ดยากครับ เป็นไปได้ก็ต้องทิ้งช่วงเนาะเฮ็ดเอา2เทื่อพอ ใน1ปีครับ แต่ว่าก็อยากลองเบิ่งครับ ด้วยความอยากลองนี่แหละบ่รู้โลด แขนๆโลดนะครับอยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ การเฮ็ดให้ได้3เทื่อ ใน1ปี แปลงนี้ใช้คนหักครับมันก็เลยอยากช้าแหน่ ช้าแล้วก็มาตัดลำ ตัดต้นมันนะครับมันก็เลยแห้งสาบอีก ประมาณ2สัปดาห์ครับอย่างต่ำ หลังจากหักออกแล้ว พอเราปลูกแล้วปุ๊บบาดนี้ฝนก็มาห้ามมาเล่นนะครับ จาก14สิงหานะครับ ฮอด14กันยา ตกเกือบซุมื้อครับ นี่ช่วงนี้ก็มาอีกแล้วครับนี่ ก็บ่รู้สิเป็นจั่งใด ต้นน้อยครับต้นขี้ลายแห้ง แต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยเอาครับ เพื่อนเอาเบิ่งลองเบิ่งครับ สิสู้เห็น เขาเห็นว่า มันได้หรือมันบ่ได้นะครับ การที่เราสิเฮ็ดอิหยังก็ตามนะครับ สู้ให้มันสุดก่อน เขาว่าจั่งใดก็ช่างเขาเนาะ คันบ่ได้อีหลีเราก็ถอยออกมานะครับ เราสิไป อันนี้นำของเขาบ่ได้นะครับไปคิดนำคำคนเว้าบ่ได้ เนาะคนเว้านี่เขาบ่ได้ มาหาให้เรากินนะครับ เว้าตรงๆเว้าแปลนเลยครับ เนาะผู้มักเราก็หลายผู้ชังเราก็มีครับ เชื่อผมนี่ แต่ว่าเราก็เฮ็ด โตเรานี่แหละนะครับ อาศัยตัวเจ้าของครับ บ่เบียดเบียนไผ แค่นั้นแหละในชีวิตหนึ่ง นี่ครับกลางๆอยากเหลืองๆ ก็ถือเป็นประสบการณ์ครับตัวนี้ บ่ว่าหยังบ่เป็นหยัง เขาบอกว่านะครับ 30% นี่ ลิขิตฟ้า 70 นี่คือมานะตน นะครับ คนเฮาคันใจบ่สู้แน่คันใจออกแน่อิหยังก็ช่างครับ บ่ได้ดอก นะครับ ข้าวโพดขี้ร้ายแท้เพิ่นว่าเขาว่า บ่ได้ดอก ก็ฟังเขาครับบัดนี้ ปุ๋ยก็บ่ใส่มันมันสิได้จั่งใดแม่นบ่ครับ ผมกล้าบอกได้เลยครับจากประสบการณ์เนาะ ครับที่ผ่านมาอาจสิบ่หลายเท่าหมู่ครับ แต่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาครับบอกได้เลยว่า คนที่สู้คนที่เฮ็ดเวียกบ่อยู่บ่เซา นะถึงเขาสิบ่ร่ำรวยครับ ในปีนี้ในปีหน้า แต่ ปีต่อๆไปก็บ่แน่ครับเพราะว่าหยัง เขาหาเงินเนาะ เขาหาเงินเขาหามาเขาก็ซื้ออุปกรณ์ นะครับ ปีแรกเป็นอุปกรณ์ไป มันบ่ได้เพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังครับ ปีที่สองบัดนี้ อุปกรณ์บ่ได้ซื้อแล้ว เฮามาลงทุนเอาอย่างเดียวเลย นะ ลงทุนเอาแข็งๆนี่แหละครับ มันก็ต้องได้แม่นบ่ ปี3อีกบัดนี้ อุปกรณ์ก็บ่ได้ซื้อลงทุนเอาอย่างเดียว คนเฮาวิธีคิดมันแตกต่างกันนะครับ มันสิไปว่าผู้อื่นบ่ได้ดอก เพราะวิธีคิดมันแตกต่างกันแฮงนะครับ อาจจะโดยสิ้นเชิงหมดละ ผู้เขา คิดว่า โอ้ยบ่เฮ็ดดอกอยู่ซื่อก็มีเงินใช้ นั่นก็แม่นครับ เขาอาจสิมีแต่เฮา บ่ได้เป็นคือเขา เฮาบ่ได้มีคือเขาเนาะ ต้องยอมรับในจุดนี้ มันว่ากลุ่มเถียงกลุ่มเถียงนะครับ เราต้องมองความเป็นจริงเนี่ย นะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ แถวกลางนี้นะครับที่มองเห็นอยู่ตอนนี้คือที่ย่างผ่านมานี่ มันเหิมครับนี่ เห็นบ่ ต้นสีตายครับนั่ง ลงไปอีกก็จังเขียวนะครับ คันเฮาบ่คิดหยังหลายครับนี่คือรสชาติของชีวิตครับ มันมีสุขมีทุกข์ ปะปนกันไป นี่เป็นเรื่องเล่านะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับที่ หยิบมาเล่าให้ พี่น้องฟัง ผมก็อาจสิบ่แม่นนักเล่าเรื่องที่เก่งนะครับ แต่ก็พยายามสิถ่ายทอดนะครับ วิธีคิด แนวคิด สิ่งที่ได้พบประสบเจอมานะครับ เพื่อให้ ผู้อื่นได้ฟังได้นำเรื่องเล่าเหล่านี้นะครับไปปรับประยุกต์ ในชีวิตประจำวันนะครับ ปรับเปลี่ยนความคิดวิธีคิดรูปแบบการคิด นะคนเฮานะครับสิเปลี่ยนยังไงเริ่มจากเปลี่ยนความคิดก่อนครับ นะดังคำ สุภาษิตเพิ่นว่าเนาะนะครับ เกิดเป็นคนสอนเจ้าของบ่ได้ไผสิหย่องว่าดีนะครับ สำหรับคลิปนี้กะ สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขออนุญาตขอโตไปหยอดปุ๋ยก่อนนะครับ สวัสดีครับ